โบนัส โอ้ย ตอนนี้ยิ่งกว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นคือโบนัสไม่ออกเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์โบนัสไม่ออกเลย เอ้ยคูณเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยล้าน เลยอยู่สองหมื่นแปดละนาตายกูตกมาตายแน่นอนทุเรียนมานี่ดิ ถ้าเกิดทุเรียนถ้าทุเรียนเอาโบนัสได้จบจบไอ้นี่นะถ้าหนูทำได้ใช่ปะผ้าเจ็ดสีผูกคอเลยแล้วหนูก็ร้องไอ้นี่เลยอ่ะแบบลูกทุ่งโอเคไหมเออ โอเคนะไหนบอกแม่ทีโบนัสจะมาไหมไม่มาเลยทุเรียนไม่ขังพอ ทุเรียนไม่อาบน้ำตั้งนานทุเรียนต้องขังแล้วใช่ปะ เออกลิ่นนะขังคักเลย ยี่สิบลูกเอายี่สิบเอายี่สิบยี่สิบนะโอเคปะ คูณห้าเอง ห้าเองห้ามันน้อยไปลูกเข้าใจไหม ห้าน้อยเกินทุเรียน นี่คือสถานรุนหมาแล้วทุกคน ทุเรียนอ้วนทุเรียนอ้วนพุงดูดิดูพุงเนี่ยให้ดูพุงเนี่ย เฮ้ย โคตรขังอะ ไปไหม แปะ ที่ผ่านแล้วน้องไม่ได้ทุเรียนไปด้วยนะทุกคนกรุงเทพอ่ะผ้าสามสี่แปะไว้ก่อนนะไอ้ผ้าเจ็ดสี่แปะไว้ก่อนเนาะ จริงๆถ้าทุเรียนจะให้โชคขนาดนี้คือเอาต้องเอาเอาหมามาเป็นเดิมพันแล้วเหรอนะจุดๆเนี้ยเราเนี่ยฮะต้องใช้เป็นหมาใช้หมาเป็นเครื่องรางแล้วเหรอ ป่าปัดเฮ้ย เฮ้ย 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 เอ้า อุ้ยทุเรียนลูก ชิบหายแล้วหมากูมีใครจะมาขูดแป้งไหมเนี่ย เฮ้ย หมาให้โชค สาธุลูกเดี๋ยวแม่ไปหาแป้งมาขูดได้ขูดตรงไหนแล้ว โคตรดวงคือเดี๋ยวก่อนนะขูดขูดเลขที่หัวหมาก่อนแป๊บนึงมีเลขไหมเนี่ยฮะมีเลขอะไรนะ สิ้นเดือนนี้เลขอะไรทุเรียนสุดยอดค่ะบอกเลยมีใครสนใจไหมคะเปิดประมูลหมาตัวนี้ค่ะบอกเลยถ้าคุณเอาไปนะคะผมคุณผ่านไวกิ้งแน่นอน ปัดป่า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  ชิบหายแล้วผ้าเจ็ดอะไรนะเอาผ้าเจ็ดสีมาผูก เดี๋ยวแปะเอาไว้ก่อนทุกคนจะหมาเทพ โอเคเลยก็คือเดี๋ยวน้องแปะเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะซื้อผ้าเจ็ดสีมาผูกให้ทุเรียนนะโอเคสัญญาคนดูค่ะ ชิบหายแล้วอย่าหาทำอะไรอย่างนี้นะดู น้ำส้มน้ำแดงน้ำเขียวยังไม่ได้ถวายล่าสุดหมาผูกผ้าเจ็ดสี ตามนั้นแหละค่ะ